เป็นน้องแมวตัวผู้ตัวเมียค่ะตัว
สิบสามสิบสามก่อนสิบสามตามหมอเลยครับ
ราชนารีจัดขึ้นในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็น สิ่ง
นายบรรศักดิ์ ฐานาในนาม ผู้แทนของพี่น้อง
ได้เนี่ย ก็หมายความว่า เราเพื่อที่จะส่งเสริมอย่างเช่นเรื่องของการเลี้ยงเป็ดไก่ต่างๆนะครับนี่ก็ฝากทาง
ครับและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีความพร้อมที่จะสนับสนุนผมขอบคุณนะครับทางกรมปศุสัตว์นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าง
อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติย
ทางกรมสัตว์และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับร่วมกับภาคเอกชนภาครัฐและเครือข่ายต่างๆครับร่วมกันบริการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าครับและควบคุมประชากรสุนัขนะครับเนื่องจากสุนัขและแมวในพื้นที่นะครับที่ทำให้เกษตรกรประชาชนที่เลี้ยงเนี่ยครับเพื่อลดภาระในการ ผ่าตัดทำหมันให้แก่เกษตรกรนะครับเนื่องจากในการผ่าตัดทำหมัน เกษตรกรหรือประชาชนเจ้าของสัตว์เนี่ยเช่นผ่าตัดทำหมันสุนัขเพศผู้ อาจจะตัวละพันหนึ่งพันบาทตัวเมียอาจจะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งวันนี้เรามีเป้าหมายนะครับสามร้อยตัวครับ พรุ่งนี้หนึ่งอีกหนึ่งร้อยตัวรวมเป็นสี่ร้อยตัวครับพร้อมทั้งฉีดวัคซีนครับเป็นการบริการประชาชนผู้เลี้ยงสุนัขแมวในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนครับ